การ์ดจอ onboard บน notebook ทุกวันนี้แรงขนาดไหนสู้การ์ดจอแยกได้หรือยังเสียบปลั๊กกับไม่เสียบปลั๊กความแรงแตกต่างกันไหมคลิปนี้มีคำตอบครับคอมคร้าบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับผมบอลคอมคร้าบนะครับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงการ์ดจอ onboard ของ CPU AMD กันนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆจะจำได้นะครับ AMD เนี่ยเคยออก CPU บนตัว ROG Ally แล้วก็ Legion Go นะครับที่ชื่อว่า AMD Z1 Extreme นะครับผมโดยตัวการ์ดจอ onboard ของเขาเนี่ยเป็นตัวสถาปัตยกรรม RDNA 3 ที่มีตัว GPU เนี่ยทั้งหมด 12 core ด้วยกันนะซึ่งประสิทธิภาพความแรงของเขาเนี่ยก็ได้พิสูจน์มาแล้วนะครับว่ามันสามารถเล่นเกมได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะพอมาในปีนี้นะครับปี 2024 เนี่ย AMD เขาก็ได้ออกตัว CPU ตัวใหม่มานะครับที่ชื่อว่า AMD Ryzen AI นะครับที่อยู่บน notebook เครื่องนี้เลยนะครับโดยบน notebook เครื่องนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปด้วยนะครับก็คือเป็นตัว Ryzen AI 9 hx 370 นะครับบนตัว notebook ASUS ZenBook S16 ตัวใหม่ล่าสุดนะโดยความพิเศษของ CPU ตัวนี้เองนะครับก็คือเป็นสถาปัตยกรรมใหม่ Zen 5 4 นาโนเมตรนะครับแล้วก็ตัวการ์ดจอ onboard ของเขาเนี่ยเป็นสถาปัตยกรรม RDNA 3.5 ล่าสุดนะอีกทั้งตัวนี้เนี่ยเขาให้ GPU core นะครับมาถึง 16 core กันเลยทีเดียวนะประสิทธิภาพเนี่ยคือมันดูดีกว่าตัว Z1 Extreme ที่อยู่บน ROG Ally แล้วก็ Legion Go แทบจะทุกอย่างเลยนั่นเองแล้วก็จากข่าวก่อนหน้านี้ที่หลุดออกมานะครับตัวการ์ดจอ onboard ของเขาเนี่ยตัวนี้เป็นตัว Radeon 890M เนี่ยประสิทธิภาพเนี่ยคือน้องๆตัว RTX 2050 เลยนะคือแบบสูสีกันมากนะครับในคลิปนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาทดสอบกันนะครับดูกันว่าประสิทธิภาพของการ์ดจอตัวใหม่ของ CPU AMD นี้เนี่ยมันจะแรงขนาดไหนนะเอาละครับมาเริ่มต้นด้วยการทดสอบเล่นเกม Counter Strike 2 กันก่อนเลยนะครับอันนี้คือบอกเลยว่าเล่นเกมบนความละเอียด 3K แล้วก็ปรับกราฟิกเป็นแบบ medium นะสังเกต frame rate ที่มุมบนซ้ายนะครับบอกเลยว่าเครื่องนี้เล่นได้ลื่นๆประทับใจมากนะ frame rate เนี่ยขึ้นไปถึง 80 กว่าๆกันเลยทีเดียวโอ้โห เนี่ยไม่ธรรมดานะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าแอดมินบอลเนี่ยไม่ได้เสียบปลั๊กนะเนี่ย ลื่นมากนะครับเนี่ยสบายๆเลยเล่นเคาน์เตอร์เนี่ย ถ้าไม่บอกว่าเป็นการ์ดจอ onboard คิดว่าเล่นบนการ์ดจอแยกนะเนี่ย ซึ่งจะเห็นได้ว่าตัวการ์ดจอ onboard ของเขานะครับจะกินไฟอยู่ที่ประมาณสัก 30 กว่าวัตต์ด้วยกันนะ32-33 วัตต์ นี่เลยนะครับ 60 ขึ้นไปนิ่งๆอ่ะเล่น Counter Strike 2 ปรับแบบ Medium 3K นะครับถ้าปรับความละเอียดต่ำกว่านี้เนี่ยบอกเลยว่า frame rate นี่วิ่งเป็นร้อยนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวเกม Counter Strike 2 เนี่ยจะมีบั๊กอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้บอกว่านี่คือเล่นไม่ได้เสียบปลั๊กนะแต่ถ้าเราเสียบปลั๊กดูล่ะนะครับเดี๋ยวมาลองเสียบปลั๊กให้ดูจาก frame rate 70-80 นะครับพอเสียบปลั๊กไปปุ๊บ Frame rate กลับตกลงมาเหลือแค่ 30 กว่าซะงั้นนะครับ สังเกตตรง power เนี่ยไฟมันจะ drop ลงมาด้วยนะครับ นี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นบั๊กของตัวเครื่องนะครับ ต้องรออัปเดต patch แก้กันอีกที แต่เกมอื่นไม่เป็นนะ เป็นแค่เกม Counter Strike 2 มาต่อที่เกม PUBG นะครับ อันนี้คือปรับความละเอียดหน้าจอเป็นแบบ 3K กราฟิกเป็นแบบ Very Low นะครับผมตอนเสียบปลั๊กอยู่เนี่ย frame rate ก็วิ่งที่ราวๆสัก 50 นิดๆ ถึง 60 หน่อยๆนะก็ถือว่าเล่นได้ลื่นๆเลยนะครับผมไม่ธรรมดานะตัวการ์ดจอ onboard ตัวนี้นะครับสังเกตดู frame rate ที่มุมบนซ้ายนะครับแล้วก็ตัวกินพลังงานของตัวการ์ดจอนะก็วิ่งอยู่ที่ประมาณสัก 30 กว่าวัตต์ทีนี้นะครับเรามาทดสอบเสียบปลั๊กกับไม่เสียบปลั๊กกันดูบ้างนะครับเสียบปลั๊กอยู่เนี่ยอยู่ในห้องตอนนี้ frame rate ก็วิ่งที่ราวสัก 60 ต้นๆนะครับถ้าดึงปลั๊กออกดู frame rate จะ drop ไหมนะ ปึ๊บนี่เลยนะครับ จาก 61 62ก็ขึ้นมาเท่าเดิมนะครับแต่แอบมากกว่าเดิมอีกนิดหนึ่งนะประมาณสัก 3-4 เฟรมนะผมก็รู้สึกว่าไม่ได้แตกต่างกันนะผมจะเสียบปลั๊กหรือไม่เสียบปลั๊กเนี่ยก็สามารถเล่นได้ลื่นๆนะผมสำหรับเกม PUBG ปรับบนความละเอียด 3K Very Low นะ คราวนี้นะครับเรามาทดสอบเล่นเกม Triple A แบบกราฟิกหนักๆกันดูบ้างนะอย่างเกม Cyberpunk 2077 เนี่ยเล่นบนความละเอียด 3K นะครับกราฟิกปรับเป็นแบบ Low แล้วก็ปิด Ray Tracing ไปเนี่ย frame rate เฉลี่ยนะครับจะได้อยู่ที่ 23.62 fps นะแล้วก็ถ้าหากเราปรับความละเอียดลดลงมาเหลือแค่ Full HD เนี่ย frame rate ที่ได้นะครับจะเพิ่มขึ้นเป็น 41.28 fps ด้วยกัน ก็ถือว่าพอเล่นได้อยู่นะบนความละเอียด Full HD แล้วก็มาดูเกม Forza Horizon 5 กันบ้างนะครับ เล่นบนความละเอียด 3K ปรับกราฟิกแบบ Low เนี่ย frame rate เฉลี่ยเนี่ยจะได้อยู่ที่ 47 fps นะครับ แล้วก็ถ้าปรับความละเอียด Full HD เนี่ยจะได้อยู่ที่ 66 fps ด้วยกัน ปิดท้ายด้วยเกม Red Dead Redemption 2 นะครับอันนี้เล่นบนความละเอียด 3K ปรับกราฟิกเป็นแบบ Low นะ frame rate เฉลี่ยเนี่ยจะได้อยู่ที่ 25.8 fps นะครับ แล้วก็ถ้าปรับบนความละเอียด Full HD เนี่ยจะได้อยู่ที่ 43.5 fps นะครับผมก็ถือว่าดีขึ้นเยอะอยู่นะ สรุปนะครับผมจะเห็นได้ว่าจากผลทดสอบเนี่ยตัวการ์ดจอ onboard Radeon 890M ตัวใหม่เนี่ยประสิทธิภาพของเขาถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับความแรงของเขาเนี่ยมันแรงกว่าตัว GTX 1650 แต่ก็ยังไม่เท่าตัว RTX 2050 นะก็คือจะอยู่ระหว่างกลางของการ์ดจอ 2 ตัวนี้นะครับอันนี้คือพูดถึงการ์ดจอบน notebook นะไม่ใช่บนเดสก์ท็อป PC โดยประสิทธิภาพในการเล่นเกมของเขาเนี่ยเอามาเล่นเกมความละเอียดหน้าจอ 3K บน notebook ตัวนี้เนี่ยปรับ Low Medium เนี่ยก็ถือว่าพอไหวนะครับแต่ถ้าอยากเล่นลื่นกว่านี้เนี่ยก็ปรับความละเอียดหน้าจอให้ลงมาเหลือ Full HD อันนี้คือสบายๆได้ทุกเกมแน่นอนนะครับแต่ถ้าจะเปิดพวกฟีเจอร์ Ray Tracing อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็คือยังไม่ไหวนะยังสู้พวกการ์ดจอแยกพวก RTX ยังไม่ได้ซึ่งก็เข้าใจได้นะครับ เพราะว่าตัวการ์ดจอ onboard ของเขาเนี่ยชิปเนี่ยมันอยู่ในตัว CPU อันเดียวกันนะครับ มันไม่ได้แยกการทำงานแล้วก็ใช้ไฟแยกนะ ซึ่งการที่มันทำงานได้ประสิทธิภาพดีเท่านี้เนี่ยก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสัก 2-3 ปีก่อนเนี่ยการ์ดจอ onboard เอามาเล่นเกมแบบทุกวันนี้คือทำไม่ได้นะ นี่จึงถือว่าตัวการ์ดจอ radeon 890m เนี่ยเป็นมิติใหม่ของการ์ดจอ onboard บนโน้ตบุ๊กเลยทีเดียว จะเสียบปลั๊กหรือว่าไม่ได้เสียบปลั๊กเนี่ยก็แรงได้แทบจะไม่ได้แตกต่างกันนะครับผมในขณะที่ถ้าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่มีการ์ดจอแยกนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่เสียบปลั๊กนะก็คือความแรงเนี่ยหายไปวาบเลยแต่อาจจะมีบางเกมนะครับที่อาจจะเออนิดหนึ่งนะอย่าง Counter Strike 2 เนี่ยไม่เสียบปลั๊กกับแรงกว่าเสียบปลั๊กซะงั้น อย่างไรก็ตามการ์ดจอ onboard Radeon 890M นี้เนี่ยจะอยู่ในเฉพาะโน้ตบุ๊กที่ใช้ CPU AMD Ryzen AI 9 HX 370 เท่านั้นนะครับยังไม่มีบนตัว CPU รุ่นอื่นนะแบบ AI Ryzen 5 Ryzen 7 นี่เนี่ยยังไม่มีเลยนะครับมีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวซึ่งเป็นโน้ตบุ๊กระดับ top tier นะครับราคาของเขาเนี่ยก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะอย่างตัว ASUS ZenBook S16 ตัวใหม่นี้เนี่ยราคาของเขานะครับจะอยู่ที่ 65,990 บาทนะราคาก็สูงแบบพรีเมียมไปเลย ในอนาคตนะครับก็หวังว่า AMD เนี่ยเขาจะออกตัว Ryzen AI 7 Ryzen AI 5 มาบนโน้ตบุ๊กรุ่นอื่นๆบ้างนะครับอย่างพวกตระกูล VivoBook หรือว่าของค่ายอื่นๆที่เป็น segment ระดับกลางหรือว่าระดับล่างกว่านี้เนี่ยเพื่อจะได้ราคามันถูกลงนั่นเองนะกับอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมค่อนข้างประทับใจมากกับตัว CPU AMD Ryzen AI ใหม่เนี่ยก็คือในเรื่องของการใช้พลังงานของเขาเนี่ยมันกินแบตค่อนข้างน้อยนะครับอันนี้คือยกนิ้วให้เลยมันดีจริงๆนะตัว4นาโนของเขาเนี่ยทดสอบเอาไปทำงานนอกสถานที่นะครับเอาไปต่อ Wi-Fi ดู YouTube เนี่ยคือใช้งานได้เกินหลัก 10 ชั่วโมงจริงๆนะครับแล้วก็ตอนที่พับหน้าจอมาลงไปนะครับ sleep เครื่องแบบนี้ทิ้งไว้ 1 คืนแล้วเปิดขึ้นมาใหม่เนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยคือแทบจะไม่ลดเลยนะครับเหมือนจะลดไปแค่ 1%เท่านั้นนะเรียกได้ว่าจัดการพลังงานได้ดีมากๆแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าเอาไปเล่นเกมทำงานหนักๆนี้เนี่ยจากใช้งานได้เป็น 10 ชั่วโมงนะครับจะเหลือแค่ประมาณไม่ถึง 2 ชั่วโมงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel คอมคร้าบกันด้วยนะครับผมบอลคอมคร้าบขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับผม